อ่ะวันนี้ผมจะพามาดูของนะครับ เพราะว่า <laughs> มาตอบเม้นท่านนึงแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า ผูกไว้อย่างนั้นมดก็ กินหมด ประมาณนั้นเนาะไอ้มด มดต่างๆนะครับ เดี๋ยวก่อนผมจะพาเข้ามาดูเนาะ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ที่ผมผูกไว้นะครับท่านท่านผู้ชมดูนะครับ มดไม่กินหมดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่นะครับ วันนั้นผม ผมมาตัดหัวน้ำไปแล้วผมก็ผูกไว้มันก็อยู่แล้วมันก็ทำหัวน้ำต่อนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ สรุปมันอยู่นะครับแล้วก็มดมดไม่กินนะครับมดไม่ขึ้น นอกจากเราไปตัดเฟะตัดฟะหรือว่าทำเลอะเทอะนะครับ นั่นแหละมดมดจะกินนะครับประมาณนั้น เนี่ยครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก อันนี้ก็ประมาณสาม สามถึงสี่วันแล้วนะครับ หลังเนี้ยนะครับ ประมาณอีกสิบกว่าวันเดี๋ยวผมจะพามาดูใหม่ อันนี้ไม่ทิ้งรังนะครับผมมันมันจะทำรังอยู่อย่างเงี้ยตลอดแล้วก็ สร้างหัวน้ำใหม่ท่านผู้ชม มาถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ วันนี้ไปธุระนะผมผ่านมาก็ ไป